ไปเปิดกับหลานชายตองเจ็ดไปเปิดร้านตองเจ็ด ทั้งหมดทั้งมวลให้เราอยู่คนเดียวไม่ไหวไงพนักงานมันมาทีนึงนะน้องเข้าจ่ายตลาดก็โอ้แบ่งงานกันทำแต่มันไม่โอเคผมก็ทิ้งเนาะทิ้งอะของก็ยังมาไม่หมดอะอยู่ที่ร้านนู่นอะนะหลังจากเกษียณแล้วอะ <coughs> เพิ่งบอกกระดูกแตกไง <laughs> กระดูกแตก <laughs> กระดูกแตกก็ไม่ได้เราเอามีดอะไรไปทุบแค่นั้นแหละให้มาแตกข้างในแต่เศษกระดูกอย่าให้ลงนะนะย่าเศษกระดูกห้ามลงเลยตกก้นหม้อนะไม่เอานะ <laughs> ใช้กระดูกแตกไม่ที่เขาตัดให้แต่ข้อเขาเรียกอะไรนะข้ออะข้อหมูอะย่าใหญ่ๆอะ ข้อหมูแต่เขาส่วนมากเขาจะแถมให้นะถ้าเราสั่งของเขาเยอะๆอะแต่ถ้าเนื้ออะไร5 กิโลขึ้นไปเขาจะแถมให้ ไม่มีคิดอันเนี้ยเขาแถมให้เขาแย่งเราด้วยซ้ำ ลูกค้าคนไหนถ้าเราเดินผ่านเขาบอกอะเขา อันนั้นฟรีนะอันนี้ฟรีนะเขาจะให้เราอะให้เราเป็นลูกค้าเขาอะนะแต่ส่วนมากก็เราลูกค้าประจำก็คือร้านผักเนาะ ร้านผักส่วนมากคงจะไม่ได้ไปจ่ายตลาดยากเขาจะเอาฝากรถมานะเครื่องปรุงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะเจ๊แอล ร้านเจริญข้างวัด วัด ชัยมงคลลำพูนเนาะเขาจะจัดมาเลยนะเขาจะจัดสมัยนั้นนะจัดคงจะไม่ได้เดิน เส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันจะมีคนจากลำปางอะไปส่งถึงหน้าร้านเราเลยอะเราจะไม่แทบจะไม่ได้เดินตลาดประมาณเนี้ยเนาะ พอดีเรามีโต๊ะเรามีอาหารตามสั่งเขาสร้างเขื่อนอะสร้างเขื่อนอ่างนี่แหละอ่างตรงนี้แหละก็มีลูกค้ามีฝรั่งลูกน้องเยอะแยะ เขา มาสั่งเราให้ส่งเป็นรายเดือนอะมันเยอะ เข้าไปกันหมดแล้วพวงอ๋อเหรอย่าเหรอโอเคไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพวงค่อยๆลงโอเค โอเคพวกก็เฝ้าอยู่ตรงนั้นแหละโอเค อ่าฮะ อือฮึ <laughs> แอปไทยอยู่ <laughs> แอปไทยเฝ้าอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ้านนู้นนะแค่ไม่กี่นาทีเอง เราดูแลให้เฉพาะส่งงานแค่นั้นเองเราจะดูแลตรงนั้น ตามนั้น เข้าหมดแล้วพวงโอเค <coughs> แต่ญาติเนาะถ้าเราไปรวมตัวกันตรงนั้นเดี๋ยวพวงจะพกไอ้ที่สำคัญคือสูตรของเราต้องเอาไปเอง ของเราอะนะของเราต้องไปเองของเราจะ ถ้าอยู่แถวบ้านเราเราจะประยุกต์เอาแบบเอาสมุนไพรลงด้วยไม่ใช่สมุนไพรตัวนั้นนะไม่ใช่นะไม่ใช่เราจะไม่มีตรงนั้น ขอบคุณมากเลย ฮะ เดี๋ยวนะเป็นหนึ่งพูดอะไรพี่พวงว่ะเป็นหนึ่งขอตัวครับพี่พวงแม่พวงพี่อ๋อจ้าโอเคจ้าตามสบายเลยน้องเป็นหนึ่งขอบใจมากเลยบ๊ายบายโชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยจ้าเปลี่ยนใจไม่เอาไม่ชอบ งานบริหารไปอยู่ป่าคนเดียว ให้อยู่ป่าคนเดียวก็นั่นแหละเออไปอยู่เถอะ ไปอยู่ในถ้ำเด้อเออเอาผ้าเขาเรียกอะไรนะผ้าสบงผ้าอะไรอะชุดไอ้บวชอะเป็นกระลุ่งกระลิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ เอาไหมถ้าบวชจริงๆจะเอาไหมเอากันยุงอะเออจะให้อยู่นะ ที่กันยุงได้ยุงไม่เข้าใกล้นะใช่ไหมย่า <laughs> ขอบคุณมากค่ะ <coughs> นั่น น้องๆโอ้ เสียงได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ย่าเข้าไปทำไมไม่เห็นย่าย่าเข้าไปนู่นอ่ะบ้านนู้นใช่ไหมไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นเลยเด้อ ไม่เห็นค่ะ ก็นั่นน่ะรอบดึกมาก็ทางอ๋อน้องวันไปแล้ว <laughs> เพิ่งเห็น สวัสดีจ้าน้องวันเบื่อมาถึงพอใกล้จะลงแล้วเนี่ย <laughs> ตามนั้นเดี๋ยวก็จะลงบ้านนู้นแล้วเนาะย่าเติมแล้วน้องเป็นหนึ่งออกไปแล้วใช่ไหมย่าเติมหมดแล้วใช่ไหมเข้าไปหมดแล้วโอเคค่ะงั้นก็นะเดี๋ยวขออนุญาตลงเนาะไป เดี๋ยวก็ลงแล้วเนาะพักผ่อนบ้านนี้ก็แล้วก็จะทำ อะไรส่วนตัวเราเล็กๆน้อยๆประมาณนี้เนาะ โอเคจ้า อือฮะ โอเคขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะย่าจ๋าหมดแล้วค่ะพวงโอเคพวงจะลงแล้วนะย่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ตั้งแต่ เมมแรกจนถึงเมมสุดท้ายสุขสวัสดีค่ะย่าดูแลตัวเองด้วยเด้อ ตอนนี้น้องวันกับแอดผัดไทยอยู่บ้านผัวบ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love สุขสวัสดีค่ะนะลูกชายไป